โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านผู้ป่วย เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา โรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ได้ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านผู้ป่วย ในเขตชุมชน บริเวณถนนวานิชและซอยการเคหะภูเก็ต ห้าทับสาม หมู่ที่ เจ็ด ตำบลรัษฎา อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต โดยการลงพื้นที่ในครั้งนี้นำโดยนายแพทย์กิติ ปรมัตถผล แพทย์เวชศาสตร์ป้องกัน โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต พร้อมด้วยทีมงานจากแผนกเวชกรรมสังคม นักกายภาพบำบัด และอาสาสมัครประจำหมู่บ้าน โดยการลงพื้นที่ในครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อให้บริการสุขภาพแก่ผู้ป่วยในพื้นที่ถึงบ้าน โดยเฉพาะผู้ป่วยติดเตียง และผู้ที่ต้องการการฟื้นฟูสุขภาพอย่างต่อเนื่อง ทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่ได้ให้บริการตรวจสุขภาพผู้ป่วย พร้อมให้การดูแลผู้ป่วยติดเตียงอย่างใกล้ชิด โดยมีการประเมินสภาพร่างกาย และยังมีการบริการด้านกายภาพบำบัด เพื่อช่วยฟื้นฟูสมรรถนะร่างกายของผู้ป่วย เช่น การบริหารกล้ามเนื้อ การกระตุ้นการเคลื่อนไหว และการดูแลอาการแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้น เพื่อส่งเสริมให้ผู้ป่วยสามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ทางทีมแพทย์ยังให้คำแนะนำแก่ญาติ และผู้ดูแลผู้ป่วยในเรื่องการปฏิบัติตัวเช่น วิธีการกายภาพบำบัดที่สามารถทำเองได้ที่บ้าน การดูแลสุขอนามัยของผู้ป่วยติดเตียง และการบริหารจัดการเรื่องการทานยาให้ตรงตามคำแพทย์สั่ง เพื่อให้กระบวนการรักษาเป็นไปได้อย่างต่อเนื่อง ในขณะเดียวกัน โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต ยังได้ดำเนินโครงการประคองกายคลายทุกข์ โดยมอบไม้เท้าค้ำยันสามขาให้กับผู้ป่วยจำนวนสามราย เพื่อช่วยเพิ่มความสะดวกในการเคลื่อนไหว อีกทั้งมูลนิธิโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต ยังได้มอบผ้าอ้อมผู้ใหญ่ให้แก่ผู้ป่วย เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัวผู้ป่วยอีกด้วย สำหรับผู้ที่ต้องการช่วยเหลือ หรือการแบ่งเบาภาระผู้ป่วย สามารถบริจาคผ้าอ้อมผู้ใหญ่ได้ที่ โรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โทร ศูนย์ เจ็ด หก สาม ห้า แปด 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 แปด
ครับผมวันนี้ก็เป็นนักกายภาพนะครับ วันนี้มาเยี่ยมคนไข้นะครับผมบริเวณของหน่วยรับผิดชอบของโรงพยาบาลอบจภูเก็ตนะครับ โดยวันนี้เรามาในโครงการของอบจนะครับ ประคองกายคลายทุกข์ครับผมก็คือเป็นการให้แจกตัวไม้นะครับผมเป็นไม้เท้าสามขานะครับหรือไตรพอดนะครับผมในการช่วยให้คนไข้เนี่ยสามารถเดินได้มั่นคงมากขึ้นนะครับ โดยคนไข้ที่มาในวันนี้นะครับเป็นคนไข้ที่อ่อนแรงครึ่งซีกนะครับผมในครึ่งซีกของด้านซ้ายนะครับผมโดยด้านซ้ายเนี่ยก็จะให้ถือไม้เท้าทางด้านขวานะครับในการช่วยคนไข้ในการเดิน เพื่อพยุงตัวสามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้มากยิ่งขึ้นนะครับ
ในการลงพื้นที่ทุกครั้ง สะท้อนถึงความมุ่งมั่น และความรับผิดชอบของโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต ที่ไม่เพียงแค่เน้นการรักษาโรคเท่านั้น แต่ยังให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูสุขภาพของผู้ป่วยอีกด้วย